ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนล เป็นช่องใหม่ของแอดทอนอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาดูสูตร10หน่วยบนตัวเดียวนะเป็นสูตร10หน่วยบนตัวเดียวนะครับ ให้สมาชิกได้รับชมกันสำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่ลงให้งวด นี่เป็นงวดแรกนะลงในช่องแอดทร ชาแนลนะครับ สำหรับสูตรนี้ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับเป็นสูตร10หน่วยบนตัวเดียว นะครับมาที่10หน่วยบนเท่านั้นนะครับมานำมาคิดคำนวณฝากสมาชิกนะครับเดี๋ยวมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิม นะครับ ก็ก่อนอื่นนะสมาชิกนะ ผมก็ ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับฝากช่องใหม่ของผมช่องแอดทอนไว้ด้วยนะแอดทร ชาแนล ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะช่วงนี้ก็สมาชิกก็เข้ามาดู นะครับเข้ามากดติดตามช่องแอดทร ชาแนล เยอะนะครับขึ้นก็ กราบขอบพระคุณ จากใจจริงของผมนะครับผมก็จะ คิดสูตรคำนวณแบบนี้ละฮะให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับพร้อมวิธีคิดวิธีทำนะครับสมาชิกถูกใจสูตรไหนสมาชิกก็นำไปพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะครับผมไม่การันตี ว่าสูตรที่ผมคำนวณมานะครับจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่าต้องให้สมาชิกเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวของสมาชิกเองนะครับถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วย นะครับมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางเท่านั้นนะฮะเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะ ทุกๆข้อมูลนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง เท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถูกผิดพลาดประการใดนะครับผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วย นะครับ <coughs> มาดูสูตร10หน่วยบน นะครับตัวเดียวนะครับนำมาคำนวณฝากสมาชิก นะครับ <coughs> เอามาดูงวดแรกนะครับสูตร10หน่วยบนตัวเดียวได้เลข5นะครับผลออก159นะสมาชิกนะ159ก็ งวดนี้ก็เลข5นะครับเลข5ก็มาที่ หลัก10นะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่1นะฮะสมาชิกนะถูกเป็นงวดแรก อันนี้มาร์กสีไว้ก่อนว่ามันตำแหน่งไหนนะสมาชิกนะจะได้ดูชัดๆนะครับ งวดแรกมาตำแหน่งหลัก10นะฮะงวดที่2นะครับสูตรเด่น10หน่วยบนตัวเดียวได้เลข0นะครับผลออก308นะผลออก308งวดที่2 0ครับก็มาที่หลัก10บนอีกนะสมาชิกนะก็มาที่หลัก10ก็ถูกเป็นงวดที่2นะครับถูกเป็นงวดที่2 สูตรเป็นเพียงการคาดเดา ตามคำนวณตามสถิติหวยที่ออกมาแล้วทั้งสิ้นย่อมแม่นเสมอ นะครับงวดต่อไปไม่การันตีว่าจะมาตามสูตรที่ผมคำนวณหรือเปล่าสมาชิกพิจารณาดีๆนะครับสมาชิกนะสูตรเด่นตัวเดียวไม่ว่าเด่นตัวเดียวหลักไหนก็แล้วแต่นะครับมันเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ1เลข10ตัวแค่ตัวเดียวเนี่ยสมาชิกคิดเอาเองว่า มันมี10%มาหรือไม่มา ตัวของผมเนี่ยผมว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ไม่มานะครับ สมาชิกบางท่านก็อาจจะว่าแล้วไม่มาแล้วมาคำนวณให้ดูทำไมผมคำนวณให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น นะครับ เพราะผมเป็นนักคิดนักคำนวณผมคำนวณ ให้สมาชิกได้รับชมกันถ้าสมาชิกไม่ชอบวิธีคิดวิธีคำนวณของผมแบบนี้ก็มองผ่านๆไปได้เลยนะครับถ้า ชอบคิด ชอบวิธีคำนวณแบบนี้ก็ <coughs> นะครับเพราะผมคำนวณผมก็จะเตือนสมาชิกไปด้วยว่ามัน อย่างเช่นสูตรเลขตัวเดียวเนี่ย มันก็มีโอกาสมาน้อยอยู่แล้วนะสมาชิกนะก็พิจารณาเอา ด้วยตัวของสมาชิกเองงวดที่3สูตร เลขตัวเดียวมาที่10หน่วยบนได้เลข9พอออก597นะครับก็ วันนี้เลข9ก็มาที่หลัก10อีกครับสมาชิกนะมาที่หลัก10บนเลยถูกเป็นงวดที่3ถูกงวดที่3มาหลัก10 3งวดซ้อนแล้วนะสมาชิกนะเลขเด่นตัวเดียว ที่10หน่วยบน นะครับ <coughs> มาต่อกันงวดที่4งวด4สูตรได้เลข5พอออก905วันนี้ก็ เลข5นะครับก็มาที่ หลักหน่วยบน วัตถุเป็นงวดที่4ตามสูตรนะครับ งวดต่อมาสูตรได้เลข6นะครับพอออก8 6 7งวดนี้เลข6ก็มาที่หลัก10อีกสมาชิกชอบมาหลัก10ซะเหลือเกินนะฮะ <laughs> พิจารณาเอานะสมาชิกนะ ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยสำหรับสูตรนี้ <coughs> ถูกเป็นงวดที่5เอางวดที่6สูตรได้เลข1พอออก6 1 8งวดนี้เลข1นะครับก็มาที่หลัก10อีกนะสมาชิกนะมาที่หลัก10บนนี้ก็ถูกเป็นงวดที่6นะครับ <coughs> งวดที่ผ่านมานะสมาชิกนะ งวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข9นะฮะ พอออก919นะครับพอออก919งวดนี้เลข9 ก็มาที่หลักร้อยกับหลักหน่วยเลขร้อยหลักร้อยไม่เอานะฮะ เพราะมันเป็นสูตร10หน่วยบนตัวเดียวก็9ก็มาที่หลักหน่วย นะครับก็ถูกเป็นงวดที่7นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะแจกวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันพอผมแจกสูตรแล้วสมาชิกลองไปคำนวณย้อนดู นะครับสำหรับสูตรนี้ <coughs> ผมคำนวณย้อนให้ดูแค่1 2 3 4 5 6 7นะจริงๆสูตรเนี้ย จะเดินยาวกว่านี้ นะครับเป็น10 10 หรือ 11 งวดเนี่ยนะสมาชิกลองไปคำนวณดูนะฮะ แต่ผมย้อนให้ดูแค่7งวดพอนะครับ <coughs> เดี๋ยวย้อน ไปกว่านี้มันจะคลิปมันจะยาวนะแค่นี้ก็ ทำแต่ละคลิปผมก็จะทำอยู่ประมาณ10 กว่านาทีนิดๆนะ ก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะ อ่ะไปดูวิธีทำงวดนี้จะได้เลขเด่น10หน่วยบนตัวเดียวได้เลขตัวไหนอ่ะไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะ มีวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกัน นะครับไม่มีมั่วสูตร นะครับ <coughs> นะครับขีด2ครั้ง ก็บวกกัน2ครั้งนะขีดครั้งเดียวนี้เอาบวกครั้งเดียวนะสมาชิกนะ ก็อ่ะวิธีทำนะนำหลักแสน1ครั้งมาบวกหลักหมื่น มาบวกหลักหมื่น2ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยอีก1ครั้ง มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้ง ได้เท่าไหร่ก็ไปบวก หลักหน่วย เลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก2ครั้งนะได้เท่าไหร่มาบวกเลข6คงที่ นะครับสมาชิกนะ อ่ะมาไล่ไปพร้อมๆกันนะครับ3บวก9ก็ได้เลข2ใช่ไหมฮะ3บวก9ได้เลข2ลงท้ายด้วยเลข2นะฮะ2บวก9ลงท้ายด้วยเลข1 1บวก9ลงท้ายด้วยเลข0 0บวก8ลงท้ายด้วยเลข8 8บวก5ลงท้ายด้วยเลข3 3บวก9ลงท้ายด้วยเลข2ฮะ2บวก3ลงท้ายด้วยเลข5 5บวก3ลงท้ายด้วยเลข8 8นำมาบวกเลข6คงที่สุดท้ายนะครับ8บวก6ก็จะลงท้ายด้วยเลข4งวดนี้นะครับ ได้เลข4นะที่10หน่วยบนนะครับตัวเดียวเลข4นะบอกไว้ก่อนเลยเลข4นี้เป็นเลขอาถรรพ์ไม่มาแล้วกี่งวดก็ไม่รู้สมาชิกลองไปย้อนดูที่3ตัวบนนะไม่มีเลข4เลยนะสมาชิกนะ ครับหรือยังไงหรือกองสลากลืมใส่เลข4 <laughs> มันไม่มีเลข4จริงๆเนี่ยสมาชิกนะแต่ตามสูตรงวดนี้10หน่วยบนตามสูตรเนี้ยมันมีเลข4นะสมาชิกนะก็พิจารณา ดีๆก่อนที่จะนำไปใช้สมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะ ถูกผิดยังไงก็ตามสูตรฮะผมก็ได้ตัวไหนก็ทำตัวนั้นนะครับ ครับนานแล้วที่4ไม่มานะครับผมลืมไปเลยว่า มันมีเลข9ตัวหรือ10ตัว <laughs> ครับเพราะเลข4ไม่มาจริงๆนะสมาชิกนะเนี่ยอันนี้ขนาดเกียรติงวดนี้กันมันไม่มีเลข4ติดเลยใน3ตัวเนี่ยลองย้อนขึ้นไปอีกมันก็ไม่มีเลข4นะสมาชิก มันน่าจะถึงเวลาเลข4หรือเปล่า ที่จะมางวดนี้หรือยังไงหรือมันไม่มีเลยหรือมันจะหลุดก็ฝากสมาชิกพิจารณางวดนี้ได้เลข4นะสมาชิกนะเป็นสูตรใหม่10หน่วยบนตัวเดียวนะลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกงวดประจำวันที่ นะครับ 2/5/65 นะครับ แจกสูตรสมาชิกแล้วก็เข้าเถอะนะสูตรนะ อย่าโหลดเลยนะฮะสมาชิกพอให้สมาชิกได้ <coughs> ครับ มีตัวเด่นประจำใจ ก่อน นะครับ ก็เข้าอีกสักงวดนะฮะสมาชิกนะเข้าอีกงวดนี้ก็ลงก็เข้าเลยก็ปังๆนะฮะ ดวงดีวาสนาส่ง หน่อยเถอะเจ้าพระคุณลุนช่องเอ้ยฮะอย่าเพิ่งหลุดนะสมาชิก <laughs> เอาวันนี้ได้เลข4มาที่10หน่วยบนตัวเดียวนะสมาชิกนะ ถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะช่องใหม่ของผมช่องแอดทร ชาแนล ก็จะมีสูตรดีๆนะครับ สูตรหลักหน่วยล่างหลัก10ล่าง หลักหน่วยบนหลัก10บนหลักร้อยบนแล้วก็ มีจุสูตรจับคู่ชุด10หน่วยล่าง นะครับ10หน่วยบนก็ว่ากันไปมีหลายสูตรเข้ากันไปก็ฝากติดตามสูตรกันด้วยนะสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไรก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ นะครับ วันนี้ได้เลข4ตัวเดียวนะก็ตามนี้เลยลงให้เป็นงวดแรกนะสำหรับ สูตรนี้นะก็ เจอกันพรุ่งนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ